ดิฉันก็สงสัยว่า หรือมันมี นักข่าวบางคนน่ะค่ะที่กระโดดจาก อาจจะไม่ได้อยู่หรือลาออกมาจาก VOA แล้วมาทำให้ที่นี่แล้วก็มี character ที่มีความเป็นตัวตึงมาก พอเราพูดถึงคำว่าเป็นตัวตึงแล้วมันก็รู้สึกว่ามันตื่นตัวนะถ้าคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณเป็นตัวตึงเนี่ย แล้วมันมีบุคลิกที่ทันสมัยอะค่ะ ในขณะที่เรารู้สึกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวดิฉันจะวนกลับไปหา VOA กับ RFA อีกตลอดไม่เอา ก็พูดถึงว่า เราได้เห็น บุคลิกบางอย่างของ The Cambodia Daily ซึ่งมักจะรายงานว่ารายงานจากวอชิงตันดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่า หน่วยงานของวอชิงตันได้ take over The Cambodia Daily หรือเปล่า เพราะโดยส่วนตัวแล้วความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่างวอชิงตันกับ The Cambodia Daily เนี่ยมันมีมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่1993 แล้วด้วยซ้ำองค์กรของคนทั้งหมดตัวที่ผู้ก่อตั้งก็เป็นชาวอเมริกันนะคะ อย่างไรก็ตามในการเกิดขึ้นแล้วก็ ตัดสินใจที่จะใช้นโยบายที่จะไปวางแพลตฟอร์มเดียวคือ เป็นการรายงานข่าวให้กับ อยู่บน YouTube Kids หรือ YouTube ช่องเด็กเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่ามันมีลักษณะพิเศษมีความเป็นตัวตึงมากชนิดที่ ดิฉันคิดว่าเวลาที่เราเสพข่าวเนี่ย แล้วเราเห็นความไม่ up to date หรือว่ามันจะอัปเดตแต่ข่าว ของแต่ละสำนักก็จริงนะมันมีความอัปเดตของเนื้อข่าวของอะไรก็จริงแต่ว่า คุณเวลาที่เราบริโภคสื่อประเภทนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเนื้อข่าวเท่านั้นคุณจะต้องมีความ พัฒนาตัวเองในความ ทันสมัยหรือล้ำสมัยด้วยซ้ำให้กับสังคม อย่างที่เราสามารถที่จะจับต้องได้ไม่ว่า ดูอย่าง NHK ที่พัฒนาด้านเทคโนโลยีด้วยอ่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดว่าโอเค มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันมีความทันสมัยแล้วพร้อมไปกันนั้น ตัวผู้ที่ ผลิตข่าวหรือว่าผู้สื่อข่าวหรือองค์กรของเขาก็จะต้องมี ปรับบุคลิกของตัวเองให้ทันสมัย แน่นอนว่าเวลาเราดูไทย PBS ดิฉันขอเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าคนไทยบางคนอาจจะ นึกภาพไม่ออกว่าดิฉันพูดถึงอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ YouTube Kids แล้วก็มันเกี่ยวอะไรกับไทย PBS ดิฉันจะบอกว่าเวลาที่เราเห็นไทย PBS เราเห็นข้อหนึ่งที่ เขาใช้บุคลากรเดิมๆเขาไม่ได้ไปซื้อใครเข้ามาเพิ่ม แล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเล็กๆเช่นThe One ไปซื้อ ต้องการจะเพิ่มมูลค่าของตัวเอง ในด้าน การเป็นช่องข่าว แห่งหนึ่งขึ้นมาหรืออัปเกรดตัวเองขึ้นมาหรือ PPTV หรืออะไรก็ตามที่ดิฉันกำลังพูดถึงเนี่ย ถ้าเป็นเอกชนหรือแม้แต่ช่อง3ก็ตามเขาจะต้องไปหาบุคลากรอย่างเช่นยกตัวอย่างคุณพุทธ คุณอะไรนะพุทธิวันใช่ไหมคะ ที่ลาออกจาก อมรินทร์ทีวีเพื่อที่จะไป ก็กลายเป็น บุคคลเนื้อหอมมากที่ จะมีบางช่องอะเล็งอยู่เพื่อที่จะเอาตัวเขาไป อัปเกรดให้กับช่องหรือว่าสร้างแบรนด์ให้กับช่อง เช่นเดียวกันเนชั่นได้คุณวราวิช ฉิมมณี ได้คุณพิภูอะไรอย่างเนี้ยค่ะ มันเป็นยุคหนึ่งแม้แต่สื่อออนไลน์ยุคหนึ่ง ที่มี อะไรนะคะเป็นช่องที่ The Standard อะไรเงี้ยก็สร้างบุคลิกให้ตัวเองในความเป็นสื่อด้วยตัวบุคคล ในการวางแพลตฟอร์มของตัวเอง คืออยู่ๆมันจะ up scale up level ขึ้นมา มันยากนอกจากว่าเพราะว่า คนไทย ชินกับการบริโภค ในแบรนด์นั้นๆไปแล้วเมื่อถึงวาระหนึ่งที่แบรนด์นั้นๆต้องการ rebrand ตัวเองคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างนึง ซึ่งสำหรับในวงการสื่อแล้วก็มันก็คือบุคลากรที่มีจุดขายโดยเฉพาะค่ะ ทีนี้ ดิฉันไม่นึกเลยว่าหลง เดินตามดิฉันมาดิฉันได้เดิน ห่างไกลมาจาก จุดที่มันจะเสียงรบกวนเนี่ยแล้วเขาก็เดินตามมา โอเค ทีนี้พอThe Cambodia ขอเพิ่มเติมนิดนึงเดี๋ยวจะไม่จบเรื่องไทย PBS แต่เราก็จะได้เห็นว่าการปรับปรุงคุณภาพขององค์กรหรือพลวัตต่างๆที่มันเคลื่อนไปให้สอดคล้องกัน ในพลวัตใหม่ที่มันเร็วมากแล้วพลวัตของสื่อในองค์กรนั้นด้วยเนี่ย ดิฉันก็คิดว่าไทย PBS ทำได้ดีนะเพราะมันดูว่าบุคลากรของเขา ที่จะต้องมี character ในความเคร่งครัดไม่อ่านข่าว เหมือนเล่าข่าวให้ใส่สีสันใส่เสียงใส่อะไรไปให้มันเกิดความกรี๊ดกราดแบบนั้นเขาไม่มีก็จริงแต่ว่าเขามีความ up to date ตัวเองเขามีการปรับภาพลักษณ์ตัวเองตลอดเวลาให้เข้ากับ พลวัตของโลก ดิจิทัลที่มันหมุนมัน blend มันปั่นเราอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็ทำให้เห็นว่าเขาไปข้างหน้าก่อนนะ เฮ้ยฉันไปข้างหน้านะพลเมืองประเทศนี้ถ้าจะเสพหรือบริโภคตรงเนี้ยจะไปข้างหน้าโดยลักษณะข่าวที่มัน มาพูดกันทีหลังว่าบางทีข่าวมันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าอะไรมากนะแต่หมายถึงว่า คุณปรับโฉมให้มันเข้าถึงในทุกแพลตฟอร์มอ่ะ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่า สื่อมีการพัฒนาตัวเอง แต่ในกัมพูชามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แล้วการที่ The Cambodia Daily ไปเปิด YouTube Kids แล้วดิฉันก็เอ้ย นั่งคิดอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับตัวเราเลยอะ ไม่ว่าคุณจะเปิดช่องเด็กหรือช่องผู้ใหญ่ ถ้าคุณแม่งทำถึงอะ แล้วเขาทำถึงมากเขาได้ใช้บุคลากรน้อยมากในการที่ขอให้เป็นตัวตึงตัวเดียวเหมือนกับ ที่เรา คืออาจจะมีคนเดียวเลย ร่ายยาวอยู่หน้าม่าน ปักโลโก้ The Cambodia Daily ไว้ข้างหลัง แล้วก็พูด แล้วก็ ร่ายยาวแม้แต่ไลฟ์สดไป รายงานข่าว รวมทั้ง อย่างเป็นลักษณะที่ไม่ซับซ้อน หรือว่าอาจจะมี เชิญแขกที่มาให้ความเห็น ก็ไม่ได้ทำเป็นแบบคลิปสั้นๆแบบไทยนะคะ เวลาเราเห็นสื่อบ้านเราที่เป็นคลิปยาวๆ ซึ่งมักจะเป็นสื่อเป็นข่าวนักข่าวพลเมือง หรือสื่อออนไลน์ที่ไม่ได้เป็นสื่อกระแสหลักมาทำ ถึงจะทำยาวๆแบบเรียกเวลาไลฟ์สดเรียกผู้คน แต่ถ้าเป็นสื่อที่ มีองค์กรเป็นเจ้าของ หรือว่าเป็นสื่อกระแสหลักมีองค์กรและลงมาทำแพลตฟอร์มของสื่อออนไลน์ก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำสั้นๆ มีคนมาอ่านโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าจะมีการสัมภาษณ์ก็โบ๊ะบะสักหนึ่งรายแล้วก็จบไปในหัวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทีนี้พอ The Cambodia Daily เนี่ยในลักษณะแบบนั้นน่ะดิฉันก็เห็น ว่ามันมีอยู่ในสื่อของRadio Free Asia Voice of America Voice of America นี่ fade ตัวเองลงไปมากนะทำแต่ข่าวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็ข่าวแปล ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะ ทำให้มันเรียวลงและอาจจะสิ้นสุดไปในอนาคตก็ได้ ดิฉันไม่ได้ว่ามันยากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านโยบายของอเมริกันยังมีสื่อแบบนี้อยู่ในหลาย ๆ ประเทศมันยากที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะปิด สำนักงานแบบนี้ลงไป อย่างไทยการปิด RFA นั่นเป็นเรื่องปกติเพราะ RFA เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็มันเกิดขึ้นมามันเหมาะกับประเทศใหม่อย่างกัมพูชาที่จะเกิด สถานีข่าวขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง แต่ หรือ BBC ยุคหนึ่งที่มาปิดในประเทศไทย แต่ทีนี้ ดิฉันก็มองเห็นว่า ดิฉันยังไม่ได้มั่นใจมากนักว่า อเมริกันได้ เข้ามา take over หรือได้เป็นเจ้าของอย่างเต็มตัวแล้ว เพราะว่าผู้ที่ถือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ The Cambodia Daily ก็เป็นพลเมืองอเมริกัน แล้วการที่รัฐบาลอเมริกันหรือวอชิงตันจะมาซื้อ The Cambodia Daily เนี่ย แล้วสร้างแพลตฟอร์มแบบ แบบนี้เนี่ยดิฉันรู้สึกว่าโอเคคุณก็จริงๆแล้วทางนโยบายทางสื่อของคุณน่ะคุณก็ไม่ได้ ล้าหลังนะคุณมีอะไรที่มีมาตรฐานที่ดีถึงแม้ว่าสื่อบางสื่อเนี่ยมันมีความเฉื่อยในตัวเองไม่ว่าเราจะมอง RFA หรือ VOA มันกลายเป็นความเฉื่อยในตัวเองเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่คุณ จะก่อเกิด มิติของสื่อใหม่ๆเกิดขึ้นที่เหมาะสมกับประเทศนั้นๆสาเหตุที่ดิฉันพูดอย่างนี้เพราะว่า ดิฉันไม่นึกว่าคนที่ทำงานให้กับ VOA มาคือเป็นกึ่งราชการของชาวอเมริกันไปแล้วเนี่ยแม้จะเป็นชาวเขมรก็ตามแม้จะเป็นชาวกัมพูชาก็ตาม เขาจะยินดีแบบกระโจนมาทำ The Cambodia Daily โดยเฉพาะตังศักดาเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคตัวเองได้ดีมากนะคะ คือเราจะไม่เห็นแล้วว่าใน The Cambodia Daily เนี่ยจะเป็นนักข่าว แบบเดิมซึ่งโตมากับสิ่งพิมพ์อีกแล้ว เช่นเดียวกับที่แกกำซองสาบสูญไปในสารบบนี้ มันเหมือนกับ เราต้องทำใจว่านี่คือการถูก disrupt เขาถูกการเมืองในพนมเปญ disrupt ไม่พอ พลวัตของโลกดิจิทัลก็ยังมา disrupt เขาอีก แต่สำหรับบางองค์กรที่มันควรจะมีอยู่และมีเป็นตัวตึงได้ต่อไปแล้วก็จะถูก องคาพยพของใครเข้ามาผลักดันก็ตามเนี่ย ตัวตึงตรงนั้นมันต้องเป็นบุคลากรที่สะสมพลังงานจากองค์กรสื่อเดิมๆมาค่ะเพียงแต่ว่าดิฉันรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันว่า อย่างแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นตังสารดาหรือว่าใครก็ตามเนี่ยมันมีความเป็นตัวตึงอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่จริงนะที่เราพูดว่า ดิฉันเดินจนแมวหายไปแล้วค่ะ ที่เราคิดอยู่ในใจว่ามันคุณต้องสังคายนาตัวเองด้วยคนใหม่ๆด้วยคนใหม่ๆเท่านั้นแล้วคุณจะสามารถ up level ของคุณขึ้นมา ยกระดับของ วงการข่าวในช่องของคุณขึ้นมา คุณมีมันเกิดมูลค่าใหม่ๆขึ้นมาดิฉันคิดว่ามันมูลค่าเหล่านั้นนะมันเกิดขึ้นได้นะ ในการ transfer หรือว่าการ โยกย้ายหรือว่าถ่ายผ่านผู้คนก็จริงแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวกับการปรับลุคอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราต้องการ จะถ่ายผ่านอย่างรวดเร็วเราก็ไปซื้อมา แล้วก็มาบริหารข่าวเพื่อจะทำยอดไลค์ทำยอดวิวหรือว่าสร้างเรตติ้งขึ้นมาเป็นการบายพาสหรือว่า shortcut หรือว่าระยะ เป็นอะไรที่เพื่อไม่มันต้องการซื้อความสำเร็จระยะสั้นนะคะ แต่ดิฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วในวงการ สื่อที่ทำทั้งสองระดับเลยระดับที่เป็นสื่อกระแสหลัก แล้วก็ระดับสื่อกระแสรองที่มาเปิดแพลตฟอร์มของตัวเองเหล่านั้นเนี่ย คุณได้สร้างคนใหม่ๆขึ้นมาก็จริงแต่ แล้ว ด้วยลักษณะขององค์กรที่มัน พอสร้างขึ้นมาใหม่ๆแล้วมันจะเกิดลักษณะของความตื่นตัวในการสร้างมิติของการรายงาน ใหม่ๆแต่กระนั้นคุณก็อย่าไป เซ็นเซอร์ชิพตัวเอง self censorship อะค่ะ ก็คือว่าไปเซ็นเซอร์หรือว่าไป เขาเรียกว่าภาษาเซ็นเซอร์คืออะไรภาษาสื่อ อย่างนั้นแหละนึกไม่ออก ก็คือไป ฆ่าตัดตอนตัวเองซะก่อนอะไรที่มันควรจะพูดถึงไม่พูดถึงก็ฆ่าตัดตอน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนบริโภคอย่างเราก็ไม่ดูคุณอยู่ดีอะถ้าคุณมัวแต่ไปฆ่าตัดตอนตัวเองคุณเก่งมากเลยไม่ว่าคุณจะเก่งเรื่องปัญหายูเครน ทะลุทะลวงอย่างไรหรือว่าปัญหานู่นนี่นั่นแต่ตราบใดที่คุณเอาแต่อาศัย เอาแต่แบบหลบอยู่ข้างหลังแล้วปล่อยให้สื่อพลเมืองหรือสื่อออนไลน์ที่เขากล้าหาญ เขาทำงานในเชิง investigation อะนะทำงานในเชิงสืบสวนสอบสวนซึ่ง มันเข้าล็อกมันเข้ายุคกับการบริโภค ข่าวยุคนี้คุณในที่สุดคุณก็ไม่ถูกมองอยู่ดีคุณก็ไม่ถูก คุณก็กลายเป็นแค่ สิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็เป็นผลพวงผลผลิตเหล่านั้นอยู่ดีดิฉันอยากให้กำลังใจกับสื่อไทยนะคะที่มีทุกอย่างอยู่ในมือแล้วอ่ะ มีทั้งบุคลากรมีทุกอย่าง เหลืออยู่อย่างเดียวอ่ะคือความกล้าหาญในการ ทำออกมาในเชิงที่เป็น progressive กับองค์กรของตัวเองทำออกมาอย่างปลดล็อกของการเซลเซอร์ชิพตัวเอง ซึ่งตอนนี้ถ้าเราไม่ได้สื่อที่เป็นกระแสรอง กระโดดขึ้นมา <coughs> แล้วทำให้เห็นว่า บางประเด็นที่มันล่อแหลมบางประเด็นเหล่านั้นนะมันสามารถถูกจับขึ้นมาพูดถึงได้เนี่ย สื่อกระแสหลักแทบจะ เหมือนข้าราชการที่มันอ้วนตุตะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะพอมีอะไรโบ๊ะบ๊ะขึ้นมาจากประชาชนตีกันที่นั่นหรือประชาชนทำอะไรที่นี่อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะไม่ใช่หมายถึงเป็นประชาชนตีกันแต่หมายความว่าเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วประชาชนไปมุงอยู่ไปมุงให้ความสนใจตรงนั้นแล้วคุณก็ไปโบ๊ะบ๊ะไปแบะไปแหวกดูแล้วคุณก็เอาตรงนั้นมาเสริมใช้เทคนิคที่คุณมีความ มีพลังงานขององค์กรของคุณที่ดีกว่ามีสายป่านที่ดีกว่าแล้วคุณก็มาโบ๊ะบ๊ะต่อแล้ว ยอดวิวของคุณก็ค่อยไปแตกเอาตรงนั้นนะดิฉันรู้สึกว่ามัน ไม่ให้พลังงานอะไรที่ดีกับสังคมนะคะแล้ววันนี้ดิฉันก็เลยเอาการต่อสู้ของสื่อในวงการของ ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศกัมพูชา เท่าที่จะมารีวิวได้ ถ้าหากว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อกันก็ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่องอภิญญา108 neanmanOralric กับชุดความคิด Stand Alone นะคะ เรากลับกันถ้าหากว่าคุณชอบ ช่องของเราก็โปรด Subscribe ค่ะ ดิฉันมียอดติดตามอยู่แค่หลัก10เองนะคะ มันน่าตื่นเต้นมากเลย ที่เราจะภาคภูมิใจและพูดกับว่าเรามียอดไลค์ประมาณนี้ หรือแล้วยอดผู้ติดตามประมาณนี้ แต่เราจะซื่อสัตย์กับคุณเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ